จริงๆแล้วในเรื่องของขนมจีนเนี่ยมันก็เป็นอาหารพื้นถิ่นประจำภาคใต้โดยเฉพาะของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็เป็นที่นิยมของคนจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนตัวผมเองเนี่ยที่นิยมในการกินขนมจีนเนี่ย ก็กินกันมา 20-30 ปีแล้วนะครับกินตั้งแต่เด็กๆนะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเพราะหนึ่งเนี่ยชอบรสชาติของขนมจีน ประการที่สองเนี่ยเรากินขนมจีนเนี่ยคือเราได้บริโภคผักเหนาะด้วยซึ่งผักเหนาะเนี่ยถือได้ว่ามีสรรพคุณ คุณค่าทางด้านโภชนาการและก็สรรพคุณทางยาด้วย เราจะสังเกตตัวเราเองได้ว่าเมื่อเรากินผักเหนาะซึ่งเป็นผักที่จะปลอดจากสารพิษนะครับเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการและก็มีสรรพคุณทางยาจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันแข็งแรงนะครับร่างกายแข็งแรงและก็ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บหรอกครับนะครับถือว่ามีสรรพคุณทางด้านยาและโภชนาการครับ โครงการศึกษาวิจัยพัฒนาธุรกิจผักเหนาะเพื่อยกระดับไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชในโครงการนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ย ก็ได้เรียนเชิญนะครับให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับในโครงการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ เราก็ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏที่มุ่งที่จะพัฒนาชุมชน เรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน และก็มุ่งเน้นที่จะศึกษาชนิดความหลากหลายของผักเหนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นผักเหนาะประจำถิ่นหรือผักเหนาะแปรรูป เราจะได้เห็นว่าผักเหนาะต่างๆนี้มีคุณค่าทางด้านโภชนาการและก็สรรพคุณต่างๆและก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการ ยกระดับการจัดสำรับเมนูผักเหนาะ ในการ ทานขนมจีนเพื่อสุขภาพ ก็ต้องขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะครับได้มาร่วมกันอุดหนุนและก็ร่วมกันบริโภคครับ นี่ขนมจีนราคา 10 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้หายากเลยนะขนมจีนราคา10 บาทท่านอาจารย์สมรักได้นะ เดี๋ยวนี้ในเมืองนี่ก็20 25แล้วก็30แล้วล่ะนะครับ ไก่ทอดชิ้นละ15 20นี่นะครับแกงพุงปลาแกงพุงปลานี่ฮะ นี่น้ำพริกหวาน นะครับน้ำแกงใส่กะทิ นะครับ และก็น้ำแกงเผ็ดไม่ใส่กะทินะครับ โอ้ยนี่ ตักน้ำแกงไปน้ำลายสอ นะครับนี่ยังมีขนมหวาน อีกมากนะครับ มีสาคูมีบวชหัวมัน นะครับ เมนูของหวานครบครับครบนะครับ นี่เป็นเครื่องเคียงหรือผักหน่อแปรรูป ก็เป็นผักลวกกะทิ ผักลวกกะทินะครับก็มีถั่วงอกมีผักบุ้งมีกะหล่ำปี นะครับแล้วก็นี้ก็เป็น ผั
ผักดอง
กดองนะครับ มีผักกาดดองมีถั่วงอก และก็แตงกวา นะครับ เป็นเครื่องเคียงผักหน่อแปรรูปนะครับ โอ้ย สุดยอดครับตรงนี้ครับเป็นผักหน่อประจำถิ่น นะครับร้านนี้เนี่ย ให้ลูกค้าบริการตนเองได้นะครับก็หมายความว่าลูกค้าชอบอยากกินผักหน่อประเภทไหนเนี่ยก็มาหยิบได้ตามความต้องการเลยครับ นี่แหละครับร้านนี้อยู่ในโซนเขา
ครับ
นะครับจากการวิจัยเนี่ยมีทั้งโซนเขาป่านาเล
ครับ
ผู้บริโภคขนมจีนมาท่านจะเห็นนะครับ ว่าผักพื้นถิ่นแต่ละชนิดเนี่ย จะมีสรรพคุณด้านอะไรบ้าง
ครับ
นะครับจะมีประโยชน์มีคุณค่าด้านอะไรบ้าง
เราจะเน้นผักเหนาะที่แปรรูปเช่นสตอดองที่เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ลูกปลาดองครับว่ามันมีสารสำคัญมีข้อมูลทางภูมิปัญญาท้องถิ่นยังไงแล้วก็มีข้อมูลให้ประกอบการบริโภคนะครับ
ครับครับครับ
นอกจากโซนเขาป่านาเลแล้วแต่ละโซนก็จะมีผักแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
ครับ
ก็คือว่า ได้บริโภคผักหน่อทั้งปี
ครับทั้งปี
แล้วแต่ลักษณะฤดูกาล
ครับ
นะครับ ครับ อุดมสมบูรณ์ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โอ้นี่ลูกค้าเข้ามาเยอะเลยเข้ามาเยอะเลยเข้ามาเยอะเลยครับ
ครับ
เนี่ยก็บอกแล้วว่ามาผ่านโครงการวิจัยนี้จาก100 กิโลต่อวันก็เป็น200 กิโล
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาช่วยพัฒนายกระดับนะครับเรื่องของการพัฒนาธุรกิจผักเหนาะขนมจีนเมืองคอนนะครับ ประโยชน์ก็จะได้ทั้งผู้ประกอบการขนมจีนนะครับผู้บริโภคขนมจีนและก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ